ผมเคยคิดมาก่อนเพราะสิ่งที่พวกเขาคิดอะ
เออเออ เออ
ผมแล้วเข้าใจปะ คือความเก่งมันไม่ได้วัดกันที่อายุนะ
เออ
คือมันวัดในสนามอย่างเดียวถูกปะล่ะ
ถูก อืม
ผมไม่เคยไปขอร้องว่าเฮ้ยต้องเอาผมเล่นนะ ผมไม่เคยอยู่ๆไปบอกสโมสรต้องจ่ายเงินผมเท่านี้นะ
อืม
ผมไม่เคยมีแต่สโมสรอยากได้อยากได้ก็จ่ายผม
อืม แล้วคุณอยากจะบิวให้ทั้งทีมเนี่ยมี speed ฟุตบอลแบบญี่ปุ่นไหมแทนที่คุณจะอ่าเขาเรียกว่า slow speed ของตัวเองลงมาคุณคิดจะเพิ่ม speed ให้ทีมไหม
ผมพูดกับพี่ปู มีกี่ทีมในไทยลีกพี่คิดภาพตามนะ ที่สามารถเล่นฟุตบอล possession ครึ่งสนาม และสามารถเข้าทำยิงประตูมีกี่ทีม ถ้าผมโดนพ่อผมด่าดิ โอ้โห น่าจะเสียใจที่สุด
ทำไมนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องราวให้เจ็บปวดได้เยอะขนาดนี้คนภายนอกอาจจะไม่เข้าใจนะแต่ว่าเจ็บทั้งกายที่คุณเจ็บมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ครั้ง เจ็บทั้งใจที่คุณไม่ได้ลงสนามเลยทั้งฤดูกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน การต่อสู้ของคุณเนี่ย วันนี้เพิ่งจะอายุสามสิบปีทำไมดูมันมันกล้านมากเลยมันผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเลย ร้องไห้บ่อยมาก
ร้องไห้กับพี่เนี่ยแหละพี่ปูพี่สัมภาษณ์ผมเนี่ย
ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะทำไม ทุกข์หรือสุขมากกว่าการกลายเป็นนักฟุตบอล
เรา